ฉันว่าไม่ใช่ละ ฉันรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ความรักของเราจืดจางลง หรือว่าคุณไม่ได้รักฉันแล้ว คุณเปลี่ยนไปมากจริงๆอะ หรือว่าคุณมีผู้หญิงคนอื่น ฮัลโหล
มายังเนี่ย เพื่อนเขามาครบหมดแล้วนะ เมื่อคืนบอกเองนะว่าไม่เมาไม่เลิก รีบมาล่ะ
จ้า คอยดูแล้วกันว่าใครจะเมาก่อนกัน บอกเพื่อนๆนะ อีกสิบนาทีถึง คุณ ฉันจะไปเที่ยวกับเพื่อนนะ คุณจะไปด้วยไหม
ผมไม่ไปอ่ะ คุณไปเลย
คุณพูดเองนะว่าไม่ไป แล้วอย่ามาบ่นว่าฉันไม่ชวนล่ะ
ถ้าคุณอยากให้ผมไปจริงๆอ่ะ ทำไมคุณไม่ชวนตอนที่ผมว่างล่ะ ตอนที่ผมไม่ว่าง คุณจะมาชวนทำไม ผมไม่ไปอ่ะ คุณไปเลย
คืนนี้ฉันจะกลับดึกนะ
แล้วแต่คุณเลย ผมจะไม่ล็อกประตูนะ
แต่ฉันอาจจะเมานะคุณ
เดี๋ยวผมเรียกแก๊ปให้ คุณทักมาแล้วกันนะ
ฉันว่าไม่ใช่ละ ฉันรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ ความรักของเราจืดจางลง หรือว่าคุณไม่ได้รักฉันแล้ว
มันสำคัญด้วยเหรอ ผมก็เป็นในแบบที่คุณต้องการไง ก้อย นี่ดึกขนาดนี้แล้วคุณจะไปไหนอะ แล้ว ทำไมคุณแต่งตัวโป๊แบบนี้อะ ไปเปลี่ยนชุดเลยนะ
ฉันจะไปไหน ทำไมต้องรายงานคุณด้วย แล้วก็อีกแค่เสื้อเนี่ยจะอะไรนักหนา
ก็ผมเป็นห่วงคุณอะ
ฉันรู้ว่าคุณเป็นห่วง แต่คุณช่วยให้พื้นที่ส่วนตัวกับฉันบ้างได้ไหม ฉันบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าฉันไม่ชอบให้ใครมาบังคับ แล้วจะไปไหนก็ไป น่ารำคาญ
ก้อย ในเมื่อผมรักคุณ เอาใจใส่คุณ คุณไม่ชอบ ผมก็เปลี่ยน เปลี่ยนในแบบที่คุณต้องการ ไม่เซาซี ไม่วุ่นวาย แล้วคุณต้องการอะไรอีก
คุณเปลี่ยนไปมากจริงๆอะ หรือว่าคุณมีผู้หญิงอื่น
ผมไม่มีใครทั้งนั้นอะ สิ่งที่ผมเป็น ก็เพราะความต้องการของคุณทั้งนั้นอะนี่ ดึกแบบนี้แล้วใครทักคุณมา
เพื่อนน่ะ เพื่อนสมัยเรียน
เพื่อนเหรอ เพื่อนคนไหนอะ ผู้หญิงหรือผู้ชาย ขอผมดูหน่อยได้ไหม
ถาม มันจะมากเกินไปแล้วนะ นี่มันเรื่องส่วนตัวของฉัน ที่แชทของคุณน่ะ ฉันยังไม่ยุ่งเลย เพราะฉะนั้น คุณก็ไม่ควรมายุ่งเรื่องส่วนตัวของฉัน
นี่ก้อย แต่เราเป็นแฟนกันนะ
เป็นแค่แฟน ไม่ใช่เมีย
ก้อย ก้อยเดี๋ยวก่อนสิ ก้อย ทุกอย่างที่คุณต้องการอ่ะ ผมเปลี่ยนหมดแล้ว ผมเปลี่ยน จนผมไม่รู้สึกอะไรกับคุณอีกเลย
ชาม ฉันขอโทษ ฉันรักคุณนะทาม ฉันรู้ว่าฉันอ่ะชอบเที่ยวกลางคืน แต่ต่อไปนี้ ฉันจะปรับปรุงตัว แล้วฉันก็จะเปลี่ยนตัวเอง ให้เราเข้ากันได้ไง
มันไม่มีประโยชน์หรอกก้อย ตอนที่ผมรักคุณ แคร์คุณ เป็นห่วงคุณ คุณไม่เคยเห็นค่ามันเลย ผมว่าคุณอย่าเสียเวลาเปลี่ยนตัวเองดีกว่า เพราะอะไรที่ต้องเปลี่ยน มันจะไม่เหลือความเป็นตัวเอง แม้กระทั่งความรัก